วันนี้เราจะมา ทำความสะอาด กล่อง เจ้าบอลไพทอนนะครับ แล้วก็อาบน้ำให้ เด็กๆนะครับวันนี้ครับ นี่นะครับ นี่เพิ่งให้อาหารไปประมาณสามวันที่แล้วนะครับ นี่ครับกล่องก็ จะมี อุจจาระ มีเยี่ยวของเขานะครับเนี่ยเป็นก้อนแบบนี้ครับ นะครับ เจอน้ำเขาก็จะ ลอยเลยนะครับ จะให้ลงไปเล่นน้ำเลยนะครับ เล่นน้ำก่อนอาบน้ำก่อน เอาลูกมา จะได้ไม่มีกลิ่นนะครับ อาบน้ำ ถ้าเรามี สบู่มีอะไรสบู่เหลวหรือว่า ครีมอาบน้ำให้หมาแมวก็สามารถผสม อาบให้เขาได้นะครับ ตอนนี้เจ้าหลีนะครับ โตขึ้นมากครับ เดี๋ยวจะพาไปโชว์ตัวนะครับโชว์ตัวด้วย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ต่อไปเจ้าโกโก้ โกโก้นี้ก็กำลังจะลอกคราบนะครับ โกโก้โกโก้ นี่ครับ ลงแช่น้ำครับ เจ้าหลีนี่เป็นงูที่ขี้อ้อนมากนะครับตัวนี้ งูที่ขี้อ้อนมาก ทำความสะอาดนะครับ เขาเคยอยู่ด้วยกัน นี่ครับแช่น้ำไว้ครับ ส่วน อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเป็น เจ้ายักษ์นะครับ เจ้ายักษ์นี้จะเป็นงูที่ค่อนข้างที่จะ เร็วนะครับแล้วก็ดุด้วยนะครับตัวนี้ ก็ไม่ถึงกับว่า ดุ มากจนเกินไปนะ ก็สามารถจับได้นะครับ จับได้ จะไม่จะไม่เหมือนสองตัวนี้นะครับ อันนี้พร้อมที่จะ กัดนะครับตัวนี้ ถ้าทำแบบนี้คือพร้อมที่จะฉกเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น บอลไพทอนปีสองพันสิบเก้านะครับ ตัวใหญ่ พร้อมที่จะ เป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ เจ้าหลีนี่ก็ได้ลูกหลายรุ่นแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจับเจ้ายักษ์กันนะครับว่างูดุเขาจับยังไงครับดูนะครับนี่ครับเขาจะมีความเร็วมากนะครับนี่ครับ มีความเร็วมาก นะครับ นี่ครับ เขาจะ สะดุ้งนะครับสะดุ้งอยู่ตลอดนะครับเวลาเราจับเขา นะครับนี่ครับเขาจะสู้เขาจะสะดุ้งอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับ มีเสียงขู่ด้วยนะครับ นะครับไปแล้วครับ นี่นะครับ ออกมาแล้ว สามตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะจับ เจ้า หลีกับเจ้าโกโก้ ลงกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวมาอาบน้ำให้เจ้ายักษ์กัน ได้ยินเสียง มาแล้วครับไอตัวแสบผม เริ่มได้ยินเสียงแล้วครับ มีครับที่อยู่ของเขาครับเห็นไหมครับ เขาได้ยินเสียงนะครับได้กลิ่น จมูกจะไวมาก จมูกแล้วก็หูเขา จะไวมาก มาดูกันต่อนะครับ นี่ครับ พร้อมที่จะ ทำร้ายเรานะครับ เนี่ยคือเขาจะป้องกันตัวนะครับ เนี่ย พอเรา สู้นะครับพอเราสู้หรือเราจับเขาเขาก็จะพยายามจะหนีเรา เนี่ยครับ เขาก็มีความกลัวเราเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ย นี่ครับสะดุ้งครับ นี่ครับ ไม่ยอมให้จับ แล้วก็จะมีอีก หนึ่งบ่อนะครับ นี่เราต้อง ทำความสะอาด แล้วก็อาบน้ำให้ด้วยนะครับ เจ้า นี่นะครับ บ่อเริ่มสกปรกนะครับ อันนี้จะ ออกมาหาคนให้ สำหรับการให้อาหารก็ ให้เป็นหนูนะครับหนู ดัมโบแรดนะครับ ไซส์ประมาณ ผมจะไม่ได้ชั่งนะครับไซส์ประมาณสองนิ้วครับสองนิ้ว เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาด กล่องแล้วก็เอาลงรังก่อนนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ทำความสะอาดเจ้าบอล ไพทอนเสร็จแล้วต่อไปเราก็ มีเวลาว่างแล้วก็มาฝึกนกต่อนะครับ เจ้าซันโคนัว มา เป็นการฝึก call back นะครับ การฝึก call back จะทำให้ นก เชื่องแล้วทำตามคำสั่งเรานะครับมา ซันมา นี่นะครับ เราจะเรียกชื่อนะครับ ตอนนี้ผมให้อาหารไป ให้อาหารจนอิ่มแล้วนะครับแต่เขายังสามารถ ทำตามคำสั่งสามารถบินมาหาเราได้นะครับ จริงๆแล้วการฝึกนกนะครับต้องมีอาหารล่อแล้วก็ฝึกเวลานกหิวนะครับ ส่วนตัวนี้ ไม่ต้องรอให้หิวนะครับ ตอนนี้คือเชื่องแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รอแค่การเจริญเติบโตนะครับ สันมา อ่านะครับ ผิดเป้าบ้างครับ นี่ คือเขาจะติด นิสัยนะครับสำหรับ การเรียกบินเรียกบินเราจะ
นี้เป็นวันที่สองของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลนะครับ
ใช้อาหารนะครับอาหารลูกป้อน
เนื้อหาการอภิปราย
ล่อนะครับ
พุ่งเป้าไปที่การบริหารทุจริตเอื้อประโยชน์ให้กับ
เมื่อเขาบินมาถึงแล้วเราก็ให้รางวัลเขานะครับโดยให้อาหาร
พวกพ้อง โดยการอภิปรายเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีการประท้วงกันวุ่นเลยนะครับเมื่อฝ่ายค้านกล่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมบริหารงบจัดซื้อจัดจ้างเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง
นะครับ แต่ตอนนี้ คือ ฝึกอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เขา
ในคดีพฤติกรรมผิดจริยธรรมครอบครัวครับ
เห็นแล้วครับเห็นอาหารแล้วนะครับนี่อาหารอยู่ตรงนี้
เอื้อประโยชน์ในกระทรวงในกระทรวงที่ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิบริหารประเทศหรือไม่และดิฉันไม่อาจจะไว้วางใจให้รัฐมนตรีชัยวุฒิ
นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ให้อาหาร นะครับ
บริหารประเทศต่อไปค่ะ
แล้วคุณไม่รู้จักผมคุณก็อย่าพูดอภิปรายเรื่องส่วนตัวของผม
นี่ครับให้อาหาร
แต่ฟังคนนู้นคนนี้พูดมาแล้วผมพูดมันมันไม่ใช่หรอก
เรียกบินครั้งหนึ่ง เรียกบินครั้งหนึ่งก็ให้อาหาร
เป็นเพื่อนว่างๆก็มาช่วยกันคิดช่วยกัน
ทีหนึ่งนะครับ
ทำงานนะเพื่อจะได้พัฒนา
นี่คือเป็นการให้ ให้รางวัลเขานะครับ
งานในกระทรวงให้ดียิ่งขึ้นนะครับหลายคนก็มีประสบการณ์
รางวัลว่าเขาทำ
ในแต่ละด้านนะครับ
ถูกแล้วนะครับ
แต่บางคนก็อาจจะเคยทำงานด้านไอทีด้านเทเลคอมเขาก็มีความรู้ความชำนาญเขาก็มาช่วยกันแนะนำว่าควรจะทำอย่างไร
แต่ไม่ใช่ว่า จะให้แบบนี้นะครับคือการฝึกคือ บินมาครั้งหนึ่งก็ให้รางวัลครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
จากนั้นก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีถูกอภิปรายเรื่องยืมนาฬิกาเพื่อน
เราค่อยมา ให้อาหารให้ให้เขาอิ่มนะครับเมื่อเราเลิกฝึกแล้วนะครับ
ที่ก็ได้รับการยืนยันอีกครั้งนะครับว่ามีเพื่อนดีและให้ยืมมาและไม่ขอก้าวล่วงการตัดสินของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
นี่ครับ
ผมจะมีเพื่อนดีสักคนนี่ ของคุณคงไม่เคยมีนะครับ ผม ผมมีมีเพื่อนดี คือคบกันมาตั้งแต่ไปทำ